พี่บุ๋มประเด็นที่บอกว่านักการเมืองทำให้เราทำงานลำบาก โดยเฉพาะคนที่มาเกาะหิวแสงอยากได้ของของเราไปบริจาคต่อแล้วแล้วแล้วเหมือนแบบ อยู่กับบุ๋มตามเงาบุ๋มอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ คือเอางี้อย่าอย่าอย่าบอกว่าเกาะหรืออะไรเลยคือเขาคงแบบ เอาอย่างนี้ดีกว่า หลายคนก็หลายจิตหลายใจ คนดีก็มีคนไม่ดีก็เยอะนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราก็ต้องระวังค่ะ ใช้คำว่าระวังจากประสบการณ์การทำงานสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เออมันเลยทำให้เรารู้ว่าคนที่แบบมาเพื่อ เอาของของชาวบ้านที่อุตส่าห์บริจาคผ่านองค์กรทำดีมาจู่ๆก็แค่ขันมาวางโปะ เอาเพียงชื่อตัวเองวาง แล้วให้คนเข้าใจว่าเป็นของเขา
อ่า
หรือบางคนมาขอรับของจากเราไป แต่ขอบอกว่าเอาของวางไว้แต่เราไปแจกในนามเขาเขาเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่าก็คือใช้ชื่อเราใช้ของเรา
ใช้ ใช้ของเราแต่เอาไปแจกในนามตัวเอง
และเห็นบอกบุ๋มเองก็เจอปัญหาถึงขั้นกกตเรียกเลยว่าไปเกี่ยวข้องกับนักการเมืองยังไงบ้าง
คือมีครั้งหนึ่งผมไปช่วยลงพื้นที่น้ำท่วมสุโขทัยแล้วผลปรากฏว่าเออผมก็ไม่รู้ว่าหรอกมีนักการเมืองท่านหนึ่งอ่ะมารอมารอเจอเราก็คือใครมาวันนั้นวันนั้นอ่ะ
ถ่ายรูปด้วย
เราเราห้ามไม่ได้เพราะมันตีหนึ่งแล้วที่เราลงพื้นที่เอ่อสิ่งที่เราเจอก็คือหลังจากนั้นกกตเรียกหนูเฉยเลย
เออ
ว่าคุณผมไปช่วยโปรโมทไปช่วยแจกของ
อ๋อ
เออซึ่งเขาอ่ะนักการเมืองคนนั้นอ่ะไม่ได้เอาของมาให้สักชิ้นอ่ะเป็นของของเราอ่ะ
มาถ่ายรูปกับเราแล้วก็กลายเป็นประเด็นเลย
เดินเดินเดินไปกับเรา
เออ
เดินไปกับเราว่าผมพาพี่บุ๋มมาครับแบบฉันมาของฉันเองอะไรอย่างเงี้ย
คือแปลว่าวันนี้เราลงพื้นที่เชียงรายเราจะไปหนองคายเราไปสุโขทัยเราไปพะเยา
เราไม่ระบุเวลา
ไปหลายจุดเนี่ยเราระบุเวลาไม่ได้เราระบุ
ไม่ได้
location ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ระวังตัว
ระวังตัวมากขึ้นค่ะเพื่อเพื่อจะให้ประชาชนได้สบายใจว่าของที่เขาบริจาคมาถึงประชาชนจริงๆไม่ได้ผ่านนักการเมืองค่ะ
แปลว่าวันนี้ประสบการณ์ทำให้เรารู้ว่านักการเมืองมีหลายมุมมาก
มีหลายแบบมีหลายแบบมาหน้ายิ้มยิ้มแต่ใจร้ายก็มีเยอะ
บางคนบอกว่าโอ้โหบุ๋มปนัดดาลงพื้นที่มากกว่านักการเมืองมากกว่าผู้นำประเทศอาใช้คำแบบนี้
ไม่มาก ไม่
อธิบายตรงนี้ให้คนให้เข้าใจหน่อย
อย่าอย่าเอาบุ๋มไปเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือประเด็นดราม่าเลยค่ะเพราะว่าบุ๋มอาจจะโดนเกลียดโดยที่บุ๋มไม่ได้ทำอะไรทั้งที่เราก็ทำความดีของเราในทุกๆวันบุ๋มว่าแต่คนมีหน้าที่ของตัวเองค่ะนักการเมืองแต่ละคนเขาก็มีหน้าที่ของเขาบุ๋มเองเป็นกู้ภัยเป็นอาสาสมัครบุ๋มก็มีหน้าที่ของตัวเองในการช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วดังนั้นอย่าไปเกี่ยวข้องกันเลยค่ะ
เออ